โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน WarZ เซิร์ฟ Infestation Fantasy นะครับทุกคน หรือเซิร์ฟแท้เซิร์ฟแฟนตาซีนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลย ผมเนี่ยหายไปนานเนื่องจากว่าผมบอกเลยว่าไม่มี skill เนี่ยมาสู้คนยากจริง ผมเลยไม่ทำคลิป พี วี พี สักที ผมก็เลยได้ไปจ้างคนมาฟาร์มมา ตอนนี้นะครับผมฟาร์มจนผมเนี่ยปลดล็อกตัว special ได้แล้ว แต่ตัว special เนี่ยยังไม่มี skill วันนี้นะครับผมจึงจะพามาฟาร์มให้ดูรวมถึงอัปเดตให้ดูด้วยครับว่าตอนนี้ฟาร์มแม่งโคตรสบาย สบายกับช่วงแรกเยอะนะครับทุกคนก็ให้ดูเซิร์ฟฟาร์มตอนนี้คือบอกเลยว่าเยอะมากทั้งมี เอ เอฟ เค แล้วก็มีเซิร์ฟฟาร์มธรรมดาที่เยอะขึ้น แล้วก็เซิร์ฟ No Legend กับ Mythic ซึ่งแรกๆไม่มีนะเว้ยแถม No พี เค เยอะมาก เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้ก็ไม่รอช้าทุกคนขออนุญาตลงฟาร์มเลยละกัน ซึ่งคลิปนี้ก็ตามชื่อคอนเทนต์เลย ผมเนี่ยลงเซตพันมาฟาร์มทุกคนก็ไม่รู้ว่าเจองานฮึมหรือเปล่า ก็บอกเลยว่าถ้าเจอคนเนี่ยถ้ามาคนเดียวผมสู้ แต่ถ้ามาหลายคนผมหนีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยผมเพิ่งสร้าง skill ตัวเนี้ยเพิ่งอัพไปประมาณสี่ช่องเอง อัพใส่หมอไปสี่ช่อง ก็คิดเอาแล้วกันว่าฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอในคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะทุกคนอย่าดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะฮะใครกดอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมาก มามาว่าด้วยเรื่องการที่ผมฟาร์มแรกๆดีกว่า ช่วงแรกๆที่ผมฟาร์มเนี่ยมันเหนื่อยมากๆเลยนะเว้ยเพราะว่าจำได้ไหมที่บอกว่าฟาร์มห้าชั่วโมงแรกอ่ะคือ ที่ผมเซิร์ฟเปิดวันแรกผมฟาร์มไปห้าชั่วโมงใช่ไหมแรกๆอ่ะคือเซิร์ฟฟาร์มน้อยมากแถมเซิร์ฟ No พี เค มีไม่กี่เซิร์ฟคือเซิร์ฟ No พี เค ผมจำได้เลยว่าโอ้ลิ้นพันขออภัย No พี เค ที่เข้าไปตอนแรกๆนะครับจะบอกว่าตอนนั้นคือ เข้าไปปุ๊บเนี่ย บอสแทบไม่มีต้องแย่งกันยิงบอสอ่ะคือผมไม่สนใจของเลยผมแย่งเอาบอส อี พี คือมันต้องแย่งกันยิงบอสจริงๆอะคือบอสเกิดไม่ทันอ่ะแต่ตอนนี้คือบอกเลยว่าเห็นไหม No พี เค เซิร์ฟว่างกระจัดตอนนั้นนี่แม่งเซิร์ฟหนึ่งสามสิบคนบวกๆอ่ะทุกคนแย่งกันยิงบอสบอสไม่ทันกินแต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟ No พี เค เยอะไม่พอเซิร์ฟธรรมดาก็เยอะอีกแถมมีเซิร์ฟสายประหยัดก็คือเห็นไหมล่ะ No Legend No Mythic จริงเซิร์ฟนั้นก็ฟาร์มสบายนะครับแต่วันนี้ผมเอาคอนเทนต์ก็เลยแบบว่าเออให้มันตื่นเต้นนิดนึงคือลงพันฟาร์มเพื่อมาได้เร็วขึ้นแล้วดูด้วยว่าจะโดนล่าหรือเปล่าถ้ามีใครมาล่าผมผมก็หนึ่งหนึ่งผมสู้นะถึงจะไม่มี skill มีแค่ skill มาสี่ช่องก็เถอะเพราะว่า special มันโกงจริงแต่ถ้าไม่มี skill มันก็ตัวเปล่าตัวหนึ่งป่ะเออนะครับมาดูว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน ไงก็ขอกำลังใจด้วยใครมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยก็แลกเปลี่ยนได้นะครับ แถมตอนนี้คือเออจะบอกว่าเมื่อก่อนเซิร์ฟฟาร์ม เอ เอฟ เค ก็ไม่มีนะเว้ย แม่งเดี๋ยวนี้คือแม่งมี เอ เอฟ เค ใครไม่ทำอะไรเปิดหนังดูหนัง เอ เอฟ เค ก็สบายชิวๆใช่ป่ะล่ะเออโคตรสะดวกอะเดี๋ยวนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าล่าสุด เอ เอฟ เค Miner ขุดเหมืองโดน nerf ไปใช่ป่ะก็เล่นยากพอสมควรนะเออก็ถือว่า ผมไปลองฟาร์มดูมัน nerf ขึ้นจริงๆนะแต่ถามว่าผมเคยฟาร์มตอนแรกไหมไม่เคยแต่จากที่ไปดูคลิปคนอื่นสรุปให้ดูอะโอ้โหแม่งโดน nerf ไปเยอะมากทุกคนมาขออนุญาตฟาร์มยาวๆวันนี้ไม่รู้จะเจอคอนเทนต์หรือเปล่าผมก็อยากไป พี วี พี แล้วทุกคนแต่อย่างที่บอกว่า มันยังไม่พร้อมอะไปตอนนี้ก็เสียของฟรีนะครับจนจะหมดโปรโมชั่นแล้วเนี่ยทุกคนเอาตรงเลยคือขี้เกียจนั่นแหละอย่างที่บอกว่าผมทำคลิป WarZ มากี่ปีอะจะเกือบสิบปีละทำคลิปเกือบทุกวันมันก็ต้องมีเบื่อเบื่อเบื่อบ้างก็ต้องเปลี่ยนกลิ่นเล่นเกมอื่นเคาน์เตอร์เงี้ย Valo เงี้ย Squad เงี้ยเออให้ผมเปลี่ยนกลิ่นบ้างก็เลยแบบไม่ได้ว่างฟาร์มเองจนเพิ่งมาได้นั่งจ้างเขาฟาร์มเนี่ยพอจ้างฟาร์มแรกราคาแพงมากครับไม่ไหวราคาหนักเกินนะครับ มาก็วันเนี้ย แล้วภาพดูอย่างนี้พี่ภาพพี่เป็นที่รายการกันเลยก็ผมเน้นลื่นไหลนะครับ ผมปรับทุกอย่างเป็น very low นะครับยกเว้นแค่ texture ก็คือ texture เป็นสูงสุด เพราะว่าผมจะได้เห็นชุดเกราะตัวเองสวยๆแล้วก็เห็นไหมเป็นปืนสวยๆไงวับมาวับ ก็คืออย่างอื่นไม่ต้องสวยอะมองง่ายด้วยภาพมันต่ำมองคนง่ายขึ้น แถม เอ พี เอส สูงแล้วก็ได้แหละเห็นไหมเราเอาแค่ปืนสวยพอนะครับปืนกับ skin เราสวยพออย่างอื่นกี่ๆไปเลยนะครับ มากี่ฟังเสียงหลอนเสียงตีนตัวเองนึกว่ามีคนอื่นนะครับ หลอนตัวที่หลอนหลอนหลอนนะครับ มาดูซิว่าได้เท่าไหร่แต่ฟาร์มเร็วมากทุกคนอย่างที่บอกว่าถ้าฟาร์มอย่างเงี้ยถ้าขยันยันขยันหน่อยๆมันต้อง เอ พี ไปผมว่ามันฟาร์มอันเนี้ยเร็วสุดๆละเพราะว่าแทบไม่มีคนแย่งเลยอันนี้คือช่วงหัวค่ำนะถ้าช่วงตีหนึ่งตีสองเวลาที่คนไม่มีกลางวันกลางวันแสกๆเนี่ยยิ่งฟาร์มสบายเลยไหมแบบเอาพันเอาหมื่นลงยังได้จริงๆคือถ้ากลัวหมื่นแตกก็แค่วิ่งไปฟาร์มใกล้ๆ safe จริงไหมว่ามันมี safe zone ให้วิ่งเอาของเก็บอยู่ถ้าแบบโดนหึมโดนทำเออใช่ไหมล่ะ พูดแล้วผมก็ไปดีกว่าไปหาใกล้ๆ safe ดีกว่าครับงานหึม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆของคุณเหมือนพวกนี้ผมไม่เก็บแล้วนะแต่ผมที่ผมเก็บเพราะว่ามันเผื่อไปโดนนะผมเอาแค่เงินพวกมันไอ้นี่พอดอลลาร์ ดอลลาร์ได้ใช้อยู่ จริงๆโล่ผมไม่ต้องเอาก็ได้นะโล่นะ มีคนนึงมัน skill เต็มได้ปะมันจะลากปะวะ ไม่รู้ว่าเขาฟาร์มหาอะไรนะคนนั้น skill เต็มแล้วอะฟาร์มหาของไปทำ special ปะวะหาพวกบอลเนี้ย ใช่ปะดอลลาร์เงี้ย หรือเปล่า พอปรับภาพ very low แม่งแม่งต่างกับ low เยอะมากอะนะครับ เมืองนี้ safe zone อยู่ไหนปะตรงนี้ปะ ใช่ไหม ใช่อยู่นี้นะใกล้ๆโอเคแล้วฟาร์มนี้ชิวๆทุกคนเห็นไหมถ้ามีคนมาไงผมก็หนีทัน มาคนหนึ่งแล้ววะใครวะโคนัน special เหมือนกันด้วยเยี่ย special ไม่กลัวกลัว special ตันเลยดิ เพราะถ้าจากที่บอกผม skill เต็มเหมือนกันผมไม่กลัวใครหรอกแต่นี่คือผมเล่นกากอยู่แล้วผมไม่ได้เก่งแล้วคือ skill ก็ยังไม่เต็มอีก โดนโดนงานฮึมเลยนะครับ มา ตอนนี้มันต้องกลัวใครกลัวไอ้โคนันเนี่ยแหละนะครับมี clan ด้วยนะฮะมีกล่องมีแก๊งอ่ะใช่ว่าอย่างงี้ อ่ะเมาส์โอ้โหเมาส์ดับไปอีกแล้วทำไมเล่น WarZ Fantasy เมาส์ชอบดับวะ เมาส์ไร้สายมันชอบดับตอนเล่นแฟนตาซีตลอดเลยแต่พอเล่นอย่างอื่นไม่ดับไม่ดับนะรู้อะไรกู ซิลจัด เก็บดอลลาร์พออย่างไม่ต้องเก็บนะครับดอลลาร์กุญแจแล้วก็บอลพอ ดูดิมันจะมีใครมาเจอผมไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเจอพันเหมือนกันยังไงก็จุกดีเข้า safe zone ได้หรือไม่ก็ถ้า แต่ผมอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่า skill คนอื่นเขาเยอะไหมแต่ผมไม่คิดว่าตัวเองน้อยกว่าเพื่อนหรอกแน่นอนนะเพราะว่า skill เพิ่งได้สามช่องสี่ช่องเองของหมอนะครับใส่หมอด้วย up ไปสี่ช่อง ผมเลยคิดว่าถ้าผมจะมองตีว่าคนอื่น skill เยอะผมตลอดตอนนี้ เพราะถ้าเจอก็หนีได้หนีนะหรือมันก็เล่นล้อหลอกมาหน้า safe นะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าพามาดูบรรยากาศการฟาร์มอ่ะมันชิลจริงๆดูดิหน่อมแนมอ่ะหน่อมแนมจัดๆอ่ะ บอกเลยว่า ฟาร์มสบาย จริงๆของทุกอันเก็บไปก็ได้นะเว้ยเก็บไปแล้วไป craft เป็นของได้หลายอย่างเลยผมไปดูมามันมีเซต craft เซตฟาร์มไม่เนี่ยพวก mythic legend แต่เอาตรงนี้ขี้เกียจนะครับจนจะหมดโบแล้วเซตกูยังไม่เล่นเลยเนี่ยแม่ง ฮึบ ฮึบ ตรงนี้บอสหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ หมดแล้วก็เกิดเลยเว้ย บอกหมดปุ๊บเกิดปั๊บนะฮะ เห็นไหมผมเตรียมแม็กทองมาด้วยนะเว้ยคือเตรียมคือกะว่าเจองานฮึมอ่ะก็คือใส่อ่ะนะครับถ้าเจอแม็ก แม็กทองก็สับเลยอ่ะ หนึ่งหนึ่งสู้ได้แต่แต่ถ้าเป็น special เนี่ยคิดอาทิตย์หนักนิดนึง <laughs> คิดหนักนิดนึง อย่างที่บอกตอนนี้คือต่อให้ไม่เป็น special อ่ะสายธรรมดาทั่วไปอ่ะเวลตันผมก็ผมก็โดนแล้วครับตอนเนี้ย โอ้โห epic เหรอ โคดัน เห็นไหม skill เขาตันอ่ะผมไม่ตันนะครับ บอสกู เออแล้วเขาบอกว่าถ้าติดพิษอ่ะมีคนดูคอมเมนต์บอกว่าอย่า อย่าใช้ยาใช้เข็มก่อนเพราะว่าใช้ยาปั๊มไปสุดท้ายมันก็ไหลต่ออยู่ดีถ้าพิษเยอะเขาบอกว่าให้ใช้ ให้ใช้เป็นอ่ามันชื่อว่าอะไรนะไอยาเข็มก่อนนะครับแล้วค่อยปั๊มยาทีหลัง อันนี้กูติดพิษปะไม่ติดพิษเนาะแค่ไหลเฉยปะ คุมปืนอย่างยากเลยตอนนี้ แถมถ้ามัน skill เต็มอ่ะมันมีติดชงติดคีแน่นอนอันนี้ผมไม่รู้ว่าฟาร์มหายพีฟาร์มอะไรไอ้หนุ่มเนี้ย แต่คิดคิดบอกว่าผมน่าจะน่าจะน้อยคนอื่นอ่ะเพราะผมไอ้สี่ช่องเนี่ยผมฟาร์มไปหลังไม้แค่นิดเดียวเองนะ นิดเดียวแป๊บเดียวก็คือได้สี่ช่องแล้วถ้าฟาร์มผีบอสเนี่ย แป๊บเดียวได้สี่ช่องผมคิดว่ามันน่าจะเยอะผมไป อันนี้ติดพิษนะครับ ชัดละ มันไม่มีบอกว่าสถานะติดพิษว่ามันเป็นหลอดสีเขียวเดียวหลอดเลือดอะ อันนี้มันรู้มันรู้ว่าว่าผมไม่มี skill เต็มเพราะว่ายิงไม่ติดพิษนะครับมันเลยรู้ว่าผมไม่ไม่ skill เต็ม เดี๋ยวจะลองสู้ดูเลยใกล้มาแตกไม่เป็นไรทุกคนผมจะลองดูว่า skill เต็มกับ skill ตัวเปล่าเนี่ยมันต่างขนาดนั้นเลยว่าเฮีย ใช้ได้เข็มอะอย่างอื่นไม่ต้องใช้ ปึ้ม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  ปืนยิงอย่างยาก เรามาชาร์จระยะใกล้นะปล่อยมันชาร์จมาเลยถ้าแตกก็ถือว่าแตกไปถือว่าได้ลองก็ที่บอกว่าเหมือนเอาตัวเปล่าสู้ skill เต็มครับอยากรู้ว่ามันจะขนาดไหนหรือว่าแบบ regen จะแพ้เลยเหรอ อันนี้ผมดูจากทรงแล้วคือเห็นไหมล่ะมันไม่กลัวเลยเว้ย แถมมันมียิงติดพิษอะไรอย่างที่บอก มันไม่ต้องกลัวเฮียเลยมันอะ ใช้ด้วยกันผมแพ้นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันพกเข็มกันต้องขอบคุณคนดูคนดูแนะนำมาถ้าไม่งั้นผมไม่รู้เลยนะว่ามันต้องใช้เข็มก่อนใช้ยาเพราะอย่างที่เขาบอกก็ก็จริงอย่างที่เขาบอกอะเพราะว่าถ้าติดสถานะเยอะอะเข็มมันไม่ช่วยเว้ย เข็มมันมันมันไอ้ยามันไม่ช่วยเว้ยเพราะว่า มันตายก่อนไง เดี๋ยวผมเตรียมหนีดีกว่าผมว่ามันน่าจะบาเอารีเจตบผมต่อนะ <laughs> ทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ทิ้งนี่สิแล้วเก็บเข็ม ดูดิติดพิษดูดิเห็นไหมพกตะเข็บมันใหญ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะรีเลือดผมว่านะ ดูดิมันจะไม่ได้เกิดใกล้ผมไหมทุกคน ถูกผมฟาร์มล่าเซฟเลยกูตีนแม่ง <laughs> หิวกูนะหิวเซตกูอย่างที่บอกครับมันมันถึงขั้นติดพิษแล้วแบบผมว่าไม่ไม่รู้อัพเข้าไปกี่สายแต่คือสาย assassin มาแน่นอนแล้วเกือบเกือบเยอะอะเยอะอะคือหลายช่องอะ มาเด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  มาเดก็มาเด มาเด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  ขอโทษทีพอดีผิว ข้าตัวเปล่านะเนี่ย อันนี้ก็ตีมันนะ ขนาดตัวเปล่านะเนี่ยอืม อืม ขนาดตัวเปล่านะเป็นสเกลนะ <laughs> ล้อหลอกจัดจัดอ่ะ ก็ตีแต่เลยอ่ะ <laughs> เอาจริงคือตัวเท่ากันเท่ากันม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 ันไหวผมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยยืนยืนล้อหลอกกูเนี่ย อีปิกจะเอาต่อไปละต่อไปละจะต่อกูไหมเล่าหน้าเซฟอะมาดิ มาดิแต่ถ้ามันเซฟใหญ่กูหนีเอาดิที่บอกตัวมันเต็มใครจะสู้มึงไงเหี้ยกูตัวเปล่าดูเฟ้ย มาดิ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 ออกต่อมาดิออกต่อมาดิ ล้อหลอกอะล้อหลอกล้อหลอกอะ อีบอสอะ แซ่บๆอะ มาอีบอสแซ่บๆอะ เลยดาเซฟทุกคนไม่ต้องไปไหนไกล อ่าได้ฟรีด้วยไหมมาดิปลอดภัยด้วยแกเซตมึงใจมากูหนีอะอันนี้คนดูจะหาว่ากูตีคือมึงต้องเอาความเป็นจริงเว้ยสกูตัวเปล่าเว้ยมาดิ ตัวเปล่าเว้ยเฮ้ย พาเพื่อนมาลอยหลังกูไว้เฮีย พาเพื่อนมาลอยหลังกูเฮีย <laughs> พาเพื่อนมาด้วยเฮียมีเอาตัวไม่มีแขนเลยนะแบบเนียนเนียนเนียนอะทรงเนียนอะ มีการเอาตัวเพื่อนมาด้วยนะกูว่าละเพื่อนมึงแน่เลย special ด้วยแม่ง รู้แต่มันเกิดสรุปคือผมรู้แล้วว่ามันถ้ามันตายเกิดใกล้ๆกันนี่หว่า มาดิมาต้องฟาร์มแล้วเฮีย แม่งติดพิษทุกดอกไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่เห็นคืออยากให้มันโชว์เปอร์เซ็นต์ติดพิษอะมันไม่โชว์มันโชว์แต่หลอดเลือดอะมันดูที่สีเลือดเราว่าเป็นสีอะไร ลอกแบบเพื่อนมันวะ ว่าใช่ได้เลยเฮีย ตรงนี้ รอแบบเพื่อนมันไว้เฮียชัวร์เชื่อปะ ต้องมีการล่อซื้อวอลการวอลซีเดี๋ยวกูผ่านมาเยอะน้อง ไม่ไปหรอกไอ้เฮีย อ่ะมุมนี้ดีกว่าไม่ปลอดภัยชัวร์ <laughs> กูตีมันอยู่ไงผมไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอก ใครจะด่าว่าไงช่างกูตัวเปล่าวิ่งเข้าใจป่ะแม่งมีสี่ skill นับไปล่ะสี่ skill แบบสี่เลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เต็มสี่ตัวนะ สี่ skill เนี่ยมีหมอสี่ skill เนี่ย ปืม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  ไม่ไม่บอสวิ่งไปหาใครมั้ยนะ ดูดิบอสผมอยากเห็นว่าบอสวิ่งไปหาใครตอนนี้ แน่แน่ นั่นแน่ มึงเล่นหลังนะกูเล่นหลังนี้ดิยากอะไรวะเฮียไม่ได้ยากเย็นเว้ย แม่ง วันนี้ไม่ได้หิวของผมผมจะไม่ได้ฟาร์มมาดิกูอยู่ที่ยาวๆอ่ะ <laughs> เพราะกลัวคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะว่ายังไงผมก็แค่มาพามาดูการฟาร์มว่าชิลนะแต่จริงถ้าผมผมไม่เสียเวลาอยู่มันผมหนีไปสักหนึ่งก็ได้นะจริงหรือว่าถ้าผมจะวิพีจริงอ่ะผมเอาแค่ epic ฟาร์มก็สบายแล้วแล้วก็สู้สุดตัวไปเลย แต่นี่ผมเป็น legend ไงก็เล่นตัวนิดนึง สรุปคือสู้ตัวเปล่าสู้ไหวนะแต่คือ ถ้าพลาดก็คือตายได้เหมือนกันนะครับ ท็อกซิกอินบัตอะเฮีย เราซื้อพี่แค่ไหนนะน้องพี่รู้ทัน พี่ไม่ได้โง่
ครับสุดหล่อเก่งสุด
ครับผม ครับผม มันเก่งนะครับตัวเปล่าครับ skill ไม่เต็มครับ skill เต็มกูไม่หนีมึงหรอก
เสียงเป็นที่อะไรวะ หลอนเหรอ
ใช่ครับไม่หลอนครับพอดีมันมีเด็กเด็กสองคนจะล่อซื้อครับเอาไม่ลงครับ
เฮ้ย เป็นเฮียเนี่ยเสียงเป็นอะไรเนี่ย
อ้าว
โหล
ก็ฟังรู้เรื่องอยู่นี่
พูด พูดดีๆดี
เป็นที่อะไรแล้วก็ฟังรู้เรื่องอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้โอ้โหเสียงเฮียอะไรเนี่ย
พูดให้ฟังรู้เรื่องพอ เอ้ย
เออเรื่องแม่มึง
โอ้ยเริ่มแม่เลยเหรอพี่รออะไรพี่ พี่รออะไรเปล่า <laughs> ยิงเด็กแตกแล้วปัดมันจะหัวร้อนเลยปะร้อนไอ้เหี้ยฆ่ากูฆ่าไม่ได้มึงร้อนอะไรวะเหี้ย ที่ผมพูดเสียงเพราะว่าผมกลัวจะมีเด็กที่มันรู้เป็นผมมันจะด่าผมถูกตัวนี่คือมันไม่รู้ผมเป็นใครก็ปัดได้เรื่อยๆใช่ปะ แม่ง ผมก็แค่ไม่ได้ผมไม่ได้ปักไม่ได้ด่ามันก่อนผมแค่พูดแบบแซ่บๆไปแค่ปักแบบแซ่บๆแบบผมพูดแบบเอาผมไม่ลงอะไรแบบนี้เฉยๆมันปั่นอ่ะไอ้ผมจะทันต่ำพวกเนี้ย เหี้ยพวกนี้ไป FiveM เจอกูบัฟยิ่งกว่านี้อีกนะนี่แม่งยังเด็กๆนะสัตว์แม่ง อ่อนดอยเนี่ยพวกนี้ จะล่อซื้อกูเอาไม่ลงอะจะเอาเซตฟิล์มหุ้ยที่มันตัวเปล่าเพื่อน มารีเจนตัวเปล่า มาด่ากูเล่นหน้าเสพใครบังคับมึงอะเขาบังคับกูเหรอต้องเล่นนอกนู่นอะเฮียแม่ง ผมสะใจว่ะ ชอบว่ะ ชอบไอ้พวกเหี้ยดีดีว่ะ เพื่อนเพื่อนใครดูเมื่อกี้ มีการเปลี่ยนตัวไม่มีแคนมาด้วย โอ้ย กูเจ็บมาเยอะ น้อง มึงจะมาล่อกูเนี่ยกูเจ็บมาเยอะ แล้วบอกเสียงเป็นที่อะไร มึงก็ฟังออกก็พอปะเออ กูกวนตีนมึงไง เข้าใจปะกูกวนตีน <laughs> เออมาด่าผมก่อนนะผมคิดดูว่าผมแบบว่า ถือว่าผมชนะนะทั้งสองด้านเลย ได้เซตมันมาด้วย แล้วก็ไม่เสียเซต แล้วมันก็หัวร้อนด้วย <laughs> อาจจะร้อนนิดๆนะไม่ถึงกับร้อนเยอะหรอก แต่แค่แบบหงุดหงิดแต่แบบหงุดหงิดไอ้เหี้ยนี่ว่ะแม่ง รู้ทันกูอีก ยิงก็ไม่ได้ ซาด ฟาร์มอย่างเงี้ยแหละ ชิวนะครับ มาอีกสักแป๊บนึงผมจะไปทุกคนว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มหลังไมค์ดีกว่า ว่าอันนี้คือฟาร์มเอาคอนเทนต์เฉยๆจริงผมฟาร์มหลังไมค์ผมไม่ได้ใส่ legend ฟาร์มนะ ใส่ epic ฟาร์มนะชิวๆ เพราะว่าแต่ก็แตกไป epic กูมีร้อย epic อะแม่งไม่ได้ใช้เลยร้อยสองร้อยเซตอะนะครับ จะจะเปลี่ยนโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ มาอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคน โอเค ถือว่าก็ประมาณนี้ทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มหลังไมค์ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ